น่าน นครแห่งความสุข เมืองเก่าที่มีชีวิต น่าน The City of Happiness a Lively Old Town เทศบาลเมืองน่าน และองค์กรภาคีทุกภาคส่วน ต่างมีส่วนร่วมช่วยทำให้เมืองน่าน เกิดการขับเคลื่อนและพัฒนาเมือง จนเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ สู่ความยั่งยืนในทุกมิติด้วย 7 พันธกิจหลัก เมืองน่านมีต้นทุนด้านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและธรรมชาติมากมาย ความเจริญหลั่งไหลเข้ามา คนน่านต้องตอบคำถามว่าเราจะจัดการต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ให้ได้ประโยชน์นานที่สุด คงอยู่กับเราอย่างยั่งยืนที่สุด เปลี่ยนแปลงหรือกระทบวิถีชีวิตเราน้อยที่สุด ที่สำคัญเรายังคงมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันก็พบปัญหาสำคัญเชิงสุขภาพ ปัญหาด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะผลกระทบจากสถานการณ์การเกิดโรคระบาดโควิด -19 ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายของประชาชน ผู้ประกอบการสถานประกอบการต่างๆ ได้ปิดตัวลงเป็นจำนวนมาก พบปัญหาเชิงสังคม จากการที่เทศบาลก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ อีกทั้งยังพบปัญหาในเด็กและเยาวชนที่ต้องการได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน อาหารกลางวันคุณภาพ เปลี่ยนคน เปลี่ยนเมือง โครงการนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเมืองและชุมชนอย่างยั่งยืน เรามาติดตามกันครับว่าเงิน 3 บาท บวกกับค่าอาหารกลางวันนักเรียนรายหัว จะสามารถบริหารจัดการอาหารกลางวันให้มีคุณภาพ จนถึงขั้นสามารถเปลี่ยนคน เปลี่ยนเมืองได้อย่างไร เทศบาลเมืองน่านมุ่งส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน จากข้อมูลพบว่ากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือกลุ่มโรค NCD เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประชาชนชาวจังหวัดน่าน เทศบาลเมืองน่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดจากกลุ่มโรคดังกล่าว จึงมีแนวทางพัฒนาสุขภาพของประชาชนทุกช่วงวัย ซึ่งกลุ่มที่ให้ความสำคัญมากคือกลุ่มเด็กวัยเรียน ซึ่งจะเติบโตเป็นพลเมืองคุณภาพในอนาคต เป็นวัยเริ่มต้นของชีวิตที่สามารถปลูกฝังวิถีการสร้างสุขภาพที่ดีได้ ปัจจุบันมีสถานศึกษาในสังกัด 5 แห่ง สถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการส่งเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังพบปัญหาเด็กอ้วน ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารและการใช้ชีวิต ซึ่งหากไม่ได้รับการแก้ไขอาจส่งผลต่อการเกิดโรคในอนาคต เทศบาลเมืองน่านจึงได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด บริหารจัดการอาหารกลางวันให้มีคุณภาพ โดยใช้ผลผลิตเกษตรอินทรีย์ และมีการจัดระบบการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โดยเชื่อมโยงกับผู้ปกครอง จัดให้มีการปลูกฝังวิถีการบริโภคอาหาร การออกกำลังกาย การจัดการอารมณ์ การใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ระบบการบริหารจัดการอาหารกลางวันตามรูปแบบ 3F for 2H จึงเกิดขึ้นจากประสบการณ์การจัดการอาหารกลางวันในโครงการเด็กไทยแก้มใสถวายเจ้าฟ้านักโภชนาการโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่หลากหลายโดยได้เพิ่มค่าอาหารกลางวันให้นักเรียนคนละ3 บาทต่อคนต่อวันและได้จ้างแม่ครัวให้โรงเรียนละ2 คนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งละ1 คนส่งเสริมโรงเรียนให้ใช้ผลผลิตเกษตรอินทรีย์ในการประกอบอาหารกลางวันโดยผลิตได้เองในโรงเรียนผ่านการจัดการแปลงเกษตรอินทรีย์ Smart Farming และรับซื้อผลผลิตเกษตรอินทรีย์จากเกษตรกรในชุมชนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยโดยได้วางแผนการผลิตร่วมกับกลุ่มเกษตรกรตามรายการอาหารจากโปรแกรมไทยสคูลลันช์และพื้นที่ต้นแบบของโครงการคือโรงเรียนดรุณวิทยาเทศบาลเมืองน่านบ้านสวนตาลครับ ที่ได้มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการอาหารกลางวันได้อย่างมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับจากชุมชนและสังคมเป็นแหล่งศึกษาดูงานของสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ จนกระทั่งได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในระดับนานาชาติ
เราตัดสินใจควักเงินงบประมาณเพิ่มอีก 3 บาท เพื่อให้ได้อาหารกลางวันที่มีคุณภาพและปลอดภัย พร้อมจ้างแม่ครัวจ่ายเป็นค่าแก๊สหุงต้มให้ โดยไม่รวมอยู่ในค่าอาหารกลางวันรายหัว เพื่อสุขภาพเด็กที่ดีขึ้น พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคจนเกิดกระแสตื่นรู้ เกิดความร่วมมือของครูและผู้ปกครอง เราเชื่อว่าหากเปลี่ยนคนให้เป็นพลเมืองคุณภาพ สามารถเปลี่ยนเมืองและเปลี่ยนประเทศได้
โครงการนวัตกรรมดังกล่าวนี้มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนผู้ปกครองมีความรู้เรื่องอาหารปลอดภัยและโภชนาการสมวัยผลิตและบริโภคอาหารปลอดภัยจากผลผลิตเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพที่ดีและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมเพื่อสร้างสถานศึกษาต้นแบบในการจัดการอาหารกลางวันที่มีคุณภาพโดยใช้วัตถุดิบปลอดภัยที่มีระบบการบริหารจัดการอาหารกลางวันที่ดีโดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมและสถาบันการศึกษา
ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้น้องๆนักเรียนได้อาหารกลางวันที่ปลอดภัย มีสุขภาพดี ส่งคืนความสุขให้กับน้องๆ มากไปกว่านั้นเนี่ยเราพาน้องๆนักเรียนได้มีโอกาสไปเรียนรู้กับพี่ๆเกษตรกรกลุ่มเกษตรอินทรีย์ PGS น่าน แต่ด้วยโครงการนี้ทำให้เกษตรกรเองมีช่องทางในการตลาดเพิ่มมากขึ้น
ผลที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมชัดเจนนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันคุณภาพทุกวันจากการใช้ผลผลิตเกษตรอินทรีย์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพมีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการนักเรียนมีภาวะโภชนาการสมวัยมีสุขภาพแข็งแรงมีความรู้ทักษะและเจตคติที่ดีต่อการรับประทานอาหารปลอดภัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคอาหารโดยมีจำนวนนักเรียนที่รับประทานผักเพิ่มขึ้นจากการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรียนและชุมชนทำให้สามารถลดการใช้สารเคมีที่ทำลายสิ่งแวดล้อมและมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวของประชาชนในชุมชนเทศบาลมีพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการอาหารกลางวันที่ใช้ผลผลิตเกษตรอินทรีย์สามารถขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้อีกทั้งยังเผยแพร่สาธารณะผ่านสื่อสังคมออนไลน์และสื่อโทรทัศน์เช่นรายการอาหารจานสุกทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS และส่งผลทำให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในระดับนานาชาติ
ค่ะหัวใจสำคัญของการพัฒนาเมืองก็คือการพัฒนาคนนะคะซึ่งโรงเรียนมีหน้าที่โดยตรงที่สร้างคนนะคะเราจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพเด็กๆเพราะว่าเรื่องสุขภาพถ้าหากเขามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเขาสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขและก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ เราจึงใช้รูปแบบการบริหารจัดการ 3F 4 2S ตามแนวทางของเทศบาลเมืองน่านค่ะ
ผู้ปกครองและชุมชนมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตเกษตรอินทรีย์ให้แก่โรงเรียนเพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันเพิ่มพื้นที่การจำหน่ายผลผลิตเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพและลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ประชาชนผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นส่งผลให้การบริโภคอาหารปลอดภัยของประชาชนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจนเกิดกระแสการบริโภคอาหารปลอดภัยที่ใส่ใจต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในที่สุด
ผมหันลูกผมนำกล้าผักเกษตรอินทรีย์จากทางโรงเรียนมาปลูกที่บ้าน และผมก็ลองทดลองปลูกตัวซึ่งมันได้ผลดีมากครับ และผมนำไปต่อยอดได้ขายเหลือขายแล้วผมเอามาให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนได้มาทำกับข้าวได้กินผักปลอดสารพิษ ผมดีใจขนาดนักครับ
หนูชอบกินอาหารที่โรงเรียนค่ะ เพราะอาหารที่โรงเรียนเป็นอาหารที่มีโภชนาการทางอาหารที่ครบ5หมู่ค่ะ และหนูก็ชอบกินผักที่หนูปลูก ซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ
หนูชอบกินอาหารกลางวันมากเลยค่ะ เพราะว่ามีผักเยอะแยะเลยค่ะ ผมชอบกินอาหารกลางวันที่โรงเรียนอร่อยมากครับ
เงิน 3 บาทบวกกับค่าอาหารกลางวันนักเรียนรายหัวที่ได้รับการจัดสรรสู่การบริหารจัดการอาหารกลางวันให้มีคุณภาพมากที่สุด ด้วยมุ่งหวังว่าลูกหลานของเราทุกคนจะเติบโตไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคตจนกลายเป็นโครงการนวัตกรรมเชิงสังคมและเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสู่การพัฒนาเมืองและชุมชนอย่างยั่งยืน เทศบาลเมืองน่านเชื่อว่าการพัฒนาเมืองควรสร้างกระบวนการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนการหนุนเสริมให้ภาคส่วนต่างๆและชุมชนเกิดความเข้มแข็งการสร้างจิตสำนึกเรียนรู้บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เมืองน่านมีการพัฒนาบนพื้นฐานของเหตุและผลสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติตลอดจนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG Goals โดยให้ความสำคัญกับการขยายผลไปสู่โรงเรียนชุมชนองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จถึงขั้นสามารถกำหนดให้เป็นนโยบายสาธารณะเพื่อการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนในทุกมิติ